สวัสดีครับ พาท่านผู้ชมเพื่อนเกษตร มาปลูกผักชีในผลมะพร้าวอ่อนนะครับ ปลูกผักชีไว้กินไว้ใช้ในครัวเรือนยุคนี้ข้าวของแพงต้องประหยัดนะครับ วิธีการปลูกวันนี้ผมก็จะปลูกลงในผลของมะพร้าวอ่อน ที่ผ่าเอาน้ำออกไปแล้วนะครับ วิธีนี้ท่านผู้ชมเพื่อนๆเกษตรอาจจะยังไม่เคยเห็นที่ไหนวันนี้จะมาแนะนำตามมาเลยครับ
หลังจากที่ผ่าเอาน้ำมะพร้าวออกไปใช้แล้วนะครับ ก็จะนำ ผลของมะพร้าวอ่อน มาปลูกผักชี จริงๆแล้วปลูกผักได้ทุกชนิด วันนี้มีผักชีก็ปลูกผักชีนะครับ ส่วนผสมของดินปลูก นะครับ ก็จะมีดินร่วน มีใบก้ามปูผุ นะครับ แล้วก็มีเปลือกไข่ ส่วนผสมดินปลูกมีแค่นี้นะครับ ทำแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องหมักนะครับ ใส่ ลงไปในลูกมะพร้าว เดี๋ยวต่อไปจุลินทรีย์ของมะพร้าวก็จะย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุนะครับ ให้เป็นธาตุอาหารอย่างดีเลยนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าในลูก มะพร้าว นะครับ มะพร้าวอ่อน มีธาตุอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ เหมาะสำหรับคนด้วยนะครับ แล้วก็พืชด้วยนะครับ มีธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เจาะก้นมะพร้าวด้วยนะครับ เพื่อระบายน้ำ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เป็นธาตุอาหารหลักก็จะมีธาตุอาหารรองอื่นๆนะครับ มากมาย ทั้งสารออกซิน สารไซโตไคนิน สารจิบเบอเรลีน มีเกลือแร่วิตามินนะครับ กลูโคส เป็นธาตุอาหารอย่างดีให้กับพืชผักนะครับ หลังจากนั้นก็นำ ผักชีที่ซื้อมาจากตลาดนะครับ ตัดมาแช่น้ำสองสามคืน ปล่อยให้รากงอกออกมาสักนิดนึงนะครับ แล้วก็นำลงมาปลูก การปลูกแบบนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใดๆเลยนะครับ ต่อไป จุลินทรีย์ในมะพร้าวจะย่อยสลาย สกัดเอาธาตุอาหารออกมาเองนะครับ เป็นธาตุอาหารอย่างดี นำลูกมะพร้าวอ่อนมาใช้นะครับ ให้เป็นประโยชน์ ในส่วนของผมนะครับ ผมก็จะ ใช้น้ำซาวข้าวรดวันละหนึ่งครั้งนะครับ ตอนเช้าก็ได้ตอนเย็นก็ได้นะครับ แค่นี้นะครับก็จะมีผักชี ไว้กินไว้ใช้ในครัวเรือนค่อยๆทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ปลอดภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ